สวัสดีพี่น้องในพระคริสต์ที่รักทุกท่านนะคะ ในเช้านี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกัน และมาเรียนรู้พระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ข้อที่ 1 ถึง 8 จงให้ความรักฉันพี่น้องมีอยู่ต่อกันเสมอไป อย่าละเลยที่จะต้อนรับแขกแปลกหน้า เพราะว่าโดยการทำเช่นนั้นบางคนก็ได้ต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัว จงระลึกถึงคนเหล่านั้นที่ถูกคุมขังอยู่ เหมือนหนึ่งว่าพวกท่านก็ถูกขังอยู่กับพวกเขาด้วย จงระลึกถึงคนเหล่านั้นที่ถูกทำทารุณ เหมือนหนึ่งว่าร่างกายของพวกท่านก็ถูกกระทำด้วย จงให้การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวง และให้เตียงสมรสปราศจากมลทิน เพราะคนที่ประพฤติผิดทางเพศ และคนที่ร่วงประเวณีนั้น พระเจ้าจะทรงพิพากษา ท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงิน จงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย เพราะฉะนั้นเราอาจกล่าวด้วยความมั่นใจว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ช่วยของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่กลัว ใครจะทำอะไรกับข้าพเจ้าได้เล่า จงระลึกถึงบรรดาผู้นำของพวกท่าน ผู้กล่าวพระวจนะของพระเจ้ากับพวกท่าน จงพิจารณาดูผลบั้นปลายชีวิตของพวกเขา แล้วจงเลียนแบบความเชื่อของพวกเขา พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวันนี้และวันนี้และตลอดไปเป็นนิจ หัวข้อในเช้าวันนี้มีชื่อเรื่องว่ารักที่พอพระทัย พระเจ้าทรงรักเราและแน่นอนพระเจ้าต้องการให้เรานั้นที่จะให้ความรักกับคนอื่นและรักคนอื่นให้มากด้วยเช่นกัน ซึ่งความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่คริสเตียนเราทุกคนควรที่จะมีและควรที่จะมอบให้กับทุกคนใช่ไหมคะ และควรที่จะมอบให้ในทางที่ถูกต้องและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าอยู่เสมอ คำถามมีอยู่ว่าเราจะมีความรักที่พอพระทัยพระเจ้าได้อย่างไร ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ข้อที่ 1 ถึง 8 เนี่ยได้บอกถึงหลักการที่เราจะแสดงความรักให้กับคนอื่น และแสดงให้พระเจ้าพอพระทัยได้อย่างไร ดังต่อไปนี้อย่างแรกคือเราจะรักพี่น้องในพระคริสต์ข้อที่ 1 บอกให้กับเราอย่างชัดเจนเลยว่าจงให้ความรักฉันพี่น้องมีอยู่ต่อกันเสมอไป ข้อนี้ได้เน้นย้ำให้กับเราทุกคนว่าให้เราทุกคนมีความรักต่อกันและกัน และเราทุกคนในฐานะที่เราเป็นพี่น้องในพระคริสต์และมีเชื้อสายเดียวกันที่มาจากอาดัมและเอวาใช่ไหมคะ ในตอนนี้ก็เน้นย้ำให้กับเราว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนที่เจอพี่น้องคริสเตียนไม่ว่าจะอยู่ในคริสตจักรหรือว่าการร่วมงานในการรับใช้พระเจ้า หรือว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนที่เจอพี่น้องคริสเตียนเนี่ยพระเจ้าก็เน้นย้ำให้กับเราในข้อนี้ว่าให้เรารักซึ่งกันและกัน เพราะว่าพระเจ้านั้นอยู่ด้วยกับเราแล้วก็อยากจะให้เรานั้นอยู่ร่วมกันและเสริมสร้างซึ่งกันและกันพระเจ้าไม่ได้ต้องการที่จะสร้างเรามาให้เราอยู่คนเดียวและเราก็ไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ใช่ไหมคะเพราะว่าพระเจ้านั้นสร้างเรามาให้เราอยู่ร่วมกันกับหลายๆคนอยากจะยกตัวอย่างนะคะอย่างนิ้วมือของเรานะคะนิ้วมือของเราเนี่ยก็มีหลายนิ้วใช่ไหมคะและแต่ละนิ้วเนี่ยก็มีหน้าที่มีจุดบกพร่องมีข้อจุดเด่นและจุดด้อยที่แตกต่างกันและนิ้วมือของเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้นิ้วเดียวของเราเนี่ยในการหยิบยกจับสิ่งของที่มีน้ำหนักแล้วก็ยกอย่างมีประสิทธิภาพได้เพราะฉะนั้นแล้วนิ้วมือของเราทั้ง5นิ้วก็ต้องช่วยกันประสานกันและหยิบจับสิ่งของนั้นได้อย่างที่มีน้ำหนักได้แล้วก็ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละนิ้วก็อาจจะมีจุดเด่นจุดด้อยที่ไม่เหมือนกันอย่างนิ้วก้อยเราก็คิดว่าอาจจะไม่มีแรงอย่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เราก็อาจจะคิดว่ามีแรงมากๆแต่ท้ายที่สุดแล้วทุกๆนิ้วในมือของเราเราก็จะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันและช่วยกันเพื่อที่จะไปได้และทำบางอย่างได้อย่างสำเร็จและมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เปรียบเทียบเหมือนกับเราเหมือนกันค่ะในการอยู่ร่วมกันของเรานะคะเราต้องอยู่ด้วยกันด้วยความรักของพระเจ้าแม้ว่าเราจะมีความแตกต่างกันแต่เราจะไม่แตกแยกกันค่ะ ความรักที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยอย่างที่สองคือรักเพื่อนบ้านซึ่งข้อนี้เป็นบัญญัติข้อที่สองหลักๆที่พระเจ้าต้องการให้เราทำใช่ไหมคะก็คือการรักเพื่อนบ้านข้อที่2ถึงข้อที่3ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนเลยว่า อย่าละเลยที่จะต้อนรับแขกแปลกหน้าเพราะว่าโดยการกระทำเช่นนั้นบางคนก็ได้ต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัวจงระลึกถึงคนเหล่านั้นที่ถูกคุมขังอยู่เหมือนหนึ่งว่าพวกท่านก็ถูกขังอยู่กับพวกเขาด้วยจงระลึกถึงคนเหล่านั้นที่ถูกทำทารุณเหมือนหนึ่งว่าร่างกายของพวกท่านก็ถูกกระทำด้วย ในตอนนั้นในสมัยนั้นนะคะมีคนอยู่3คนด้วยกันที่ได้ต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัว1ก็คืออับราฮัม2ก็คือกิเดโอนและ3คือมาโนอาในสมัยนั้นเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูหรือเราได้เรียนรู้พระวจนะคำเนี่ยเราจะรู้ว่า ในสมัยนั้นจะไม่มีทั้งบ้านเช่าไม่มีทั้งโรงแรมหรือไม่มีอพาร์ตเมนต์ต่างๆให้คนต่างถิ่นเนี่ยได้มาพักอาศัยเพราะฉะนั้นแล้วพระธรรมตอนนี้ก็เลยบอกว่าให้เราต้อนรับคนแปลกหน้าคนแปลกหน้าเนี่ยเมื่อเขาได้ต้อนรับในสมัยนั้นคนแปลกหน้าในตอนนั้นก็อาจจะเป็นทั้งผู้รับใช้ของพระเจ้าก็เป็นได้หรือคนที่พระเจ้าใช้มาหรือไม่ว่าจะเป็นมิชชันนารีต่างๆก็ตามเมื่อเขาได้รับการต้อนรับอย่างดีแล้วเขาจะรู้สึกดีใจมากๆที่มีคนต้อนรับเขาในสมัยนี้ล่ะคะในปัจจุบันที่มีความยากมากๆสำหรับเราใช่ไหมคะที่อาจจะเป็นเพราะว่ามีมิจฉาชีพเยอะแยะมากมายหรือมีทั้งคนที่ไม่น่าไว้ใจหรือคนที่ไม่ได้มีความ ประสงค์ดีต่อเราเนี่ยเข้ามามากมายทำให้เราอาจจะมีกำแพงเหล่านี้ที่จะกั้นไม่ให้เรา เป็นสิ่งที่ไม่อยากจะทำให้เรานั้นทำสิ่งนั้นออกมาหรือต้อนรับคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักเลยนะคะแต่ยังไงแล้วนะคะในพระธรรมตอนนี้ก็บอกให้เรานั้นที่ยังจะต้องรักเพื่อนบ้านหรือรักคนอื่นๆแสดงความรักให้กับเขาได้เห็นถึงแม้ว่าเรารู้ว่าเขามาด้วยความที่ไม่ได้ประสงค์ดีเท่าไหร่เราก็ยังยอมที่จะให้เขา หลอกเราก็มีใช่ไหมคะบางครั้งเพื่อที่สุดท้ายแล้วเขาก็จะได้เห็นความรักที่พระเจ้ามีผ่านเราแล้วก็ได้เห็นความรักของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเรานะคะ ในพระธรรมยากอบบทที่2ข้อที่ 15-17 ได้พูดถึงวิธีการที่เราจะแสดงความรักให้กับเพื่อนบ้านได้อีกนะคะที่เป็นรูปธรรมที่ทำให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนกล่าวไว้ว่าถ้าพี่น้องชายหญิงคนไหนขาดแคลนเสื้อผ้าและอาหารประจำวันแล้วมีใครในพวกท่านกล่าวกับเขาทั้งหลายว่าขอให้กลับไปอย่างเป็นสุขให้อบอุ่นและอิ่มหนำสำราญเถิด แต่ไม่ได้ให้สิ่งจำเป็นฝ่ายกายแก่พวกเขาจะมีประโยชน์อะไรทำนองเดียวกันลำพังความเชื่อถ้าไม่ปฏิบัติก็เป็นสิ่งที่ตายแล้วในพระธรรมตอนนี้บอกให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าการแสดงความรักให้เป็นรูปธรรมนั้นเป็นยังไงไม่ใช่เป็นการแค่ทำอะไรที่ผ่านๆหรือทำเป็นแค่ได้หน้าได้ตาแค่นั้นนะคะแต่พระเจ้าบอกให้เรานั้นที่จะช่วยเหลือเขาจริงๆช่วยเหลือเท่าที่เราจะช่วยได้มีน้อยก็ช่วยน้อยมีมากก็ช่วยมากและสิ่งสำคัญคือเอาใจเขามาใส่ใจเราเหมือนตอนที่บอกว่าเหมือนหนึ่งว่าร่างกายของพวกท่านก็ถูกกระทำด้วยนะคะก็คือเราต้องเข้าใจความรู้สึกของเขาจริงๆว่าสิ่งที่เขาเจอนั้นเป็นยังไงเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากที่สุดเพื่อเราจะเข้าใจเขามากที่สุดร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขาเมื่อเขาทุกข์เราก็ทุกข์กับเขาเมื่อเขาสุขเราก็สุขกับเขาและสิ่งที่สำคัญคือเราจะอธิษฐานเผื่อเขาเป็นไปได้คือเราก็อธิษฐานเผื่อเขาต่อหน้าให้เขาได้รู้และสัมผัสเลยว่าพระเจ้าของเรานั้นช่วยเขาได้จริงๆและเขาจะได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าที่ผ่านทางชีวิตของเราและเขาก็จะได้รู้แล้วก็ได้รับสันติสุขอย่างแท้จริงด้วยค่ะ รักที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยอย่างที่3คือรักครอบครัวรักครอบครัวข้อที่4ได้กล่าวไว้เกี่ยวกับภาพของครอบครัวว่า จงให้การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวงและให้เตียงสมรสปราศจากมลทินเพราะคนที่ประพฤติผิดทางเพศและคนที่ล่วงประเวณีนั้นพระเจ้าจะทรงพิพากษาพระธรรมตอนนี้ได้พูดถึงเรื่องสองเรื่องหลักๆคือเรื่องของการสมรสและเรื่องของเพศได้อย่างชัดเจนมากๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นต้นเหตุเลยใช่ไหมคะที่ทำให้เกิดครอบครัวขึ้นมากมายเพราะฉะนั้นแล้วหลายๆครอบครัวนั้นบางทีก็มีทั้งความผิดพลาดต่างๆในเรื่องของสองเรื่องนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสมรสหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพศดูอย่างปัจจุบันสิคะมีทั้งเรื่องของการหย่าร้างมีทั้งเรื่องของครอบครัวที่แตกแยกสุดท้ายแล้วผลกระทบก็เกิดขึ้นกับเขาและเกิดขึ้นกับลูกๆของเขาด้วยมีทั้งเด็กกำพร้าเด็กกำพร้าเทียมต่างๆเกิดขึ้นมากมายดังนั้นแล้วพระธรรมตอนนี้ได้เน้นย้ำให้กับเราในสิ่งนี้ว่า รักษาทั้งการสมรสให้เป็นที่นับถือ คือเป็นครอบครัวที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าค่ะ เหมือนในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 21 ได้กล่าวไว้ว่าจงยอมเชื่อฟังกันและกัน เนื่องด้วยความยำเกรงพระคริสต์ และได้พูดต่อเนื่องในข้อถัดๆไปว่าภรรยาควรเป็นยังไงและสามีควรเป็นยังไง พูดว่าภรรยาจงเชื่อฟังสามี และสามีก็จงรักภรรยาของตน เพราะฉะนั้นแล้วการรักคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นรักคนในคริสตจักร ไม่ว่าจะเป็นการรักพี่น้องในพระคริสต์ด้วยกันเอง หรือรักเพื่อนบ้านที่ได้พูดไปต่างๆ ข้างบนเหล่านั้นแล้ว สิ่งที่เราจะต้องรักอีกอย่างหนึ่งคือ เราจะต้องรักครอบครัวของเราด้วย เหมือนที่เราได้ให้เกียรติและรักองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยเช่นกันค่ะส่วนเรื่องของเพศนั้นก็เช่นกันค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับครอบครัวด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะสำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงาน หรือคนที่ยังโสดอยู่ หรือคนที่แต่งงานแล้วนะคะ เราจะต้องใช้ชีวิตเรื่องของเพศสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ถูกต้อง สมัยนี้เราอาจจะเจอหลายเคสหลายเหตุการณ์ที่เป็นตัวอย่างให้กับเราได้เห็น และก็มีมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน เช่นคนที่ท้องก่อนแต่งก็มีเยอะแยะมากมาย คนที่เกิดความผิดพลาดต่างๆในเรื่องของเพศก็มีเยอะแยะมากมาย และผลที่ตามมาก็มีเยอะด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากจะหนุนใจเราทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่แต่งงานแล้ว ก็ขอหนุนใจให้เรานั้นทำเรื่องเพศให้มันถูกต้อง และหนุนใจเราทุกคนที่ยังไม่ได้แต่งงานหรือโสดอยู่นะคะ เราได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวาน ก็คือรักษาชีวิตของเราให้เหมาะสม และก็เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า และสักวันหนึ่งพระเจ้าก็จะทรงประทานคนที่ดีและคนที่เหมาะสมไว้ให้กับเราเองค่ะ และคนที่ผิดพลาดนะคะ ก็ไม่ได้สายเกินไปที่จะทำให้เรากลับใจ แล้วก็ใช้ชีวิตเรื่องเพศของเราให้กลับมาบริสุทธิ์ได้เหมือนเดิมค่ะ ก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังนะคะ แล้วก็ขอให้ชีวิตของเรานั้นเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าต่อไปค่ะ และรักของการรักพระเจ้าให้การมีความรักที่พอพระทัยพระเจ้าอย่างที่4คือ รักพระเจ้ามากกว่าเงินทอง รักพระเจ้ามากกว่าเงินทอง ในข้อที่5ถึงข้อที่6ได้กล่าวไว้ว่า ท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงิน จงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย เพราะฉะนั้นเราอาจกล่าวด้วยความมั่นใจว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ช่วยของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่กลัว ใครจะทำอะไรกับข้าพเจ้าได้เล่าในข้อนี้ได้บอกให้กับเราได้เห็นอย่างชัดเจนอีกในเรื่องของเงินค่ะ ซึ่งเงินเนี่ยก็เป็นจุดอ่อนของมนุษย์เราทุกๆคน เราจะเถียงไม่ได้เลย สิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นจุดอ่อนของเรา และดังนั้นพระเจ้าก็ไม่ได้ต้องการที่จะให้เรารักพระเจ้าและรักเงินไปพร้อมๆกัน หรือรักเงินมากกว่ารักพระเจ้าเลย เหมือนในพระธรรมลูกาบทที่ 16 ข้อที่ 13 ก็ได้กล่าวและให้เราเห็นภาพอย่างชัดเจนว่าไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เพราะจะเกลียดชังนายคนหนึ่งและจะรักนายอีกคนหนึ่ง หรือจะนับถือนายคนหนึ่งและจะดูหมิ่นนายอีกคนหนึ่ง ท่านจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะรักพระเจ้าให้มากและให้เงินนั้นสำคัญน้อยลงในชีวิตของเรานะคะและเพราะว่าเงินต่างๆเหล่านี้ก็เป็นของพระเจ้าใช่ไหมคะซึ่งเราทุกคนก็รู้ดีเงินนั้นพระเจ้าเป็นคนมอบให้กับเราและพระเจ้าเป็นคนให้เราจัดการทุกอย่าง และเงินก็ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดและก็ไม่ได้ยั่งยืนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วเราควรมองสิ่งที่มีค่าและก็สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราก็คือพระเจ้าที่ทรงรักเรามากๆและทรงเป็นพ่อของเรานั่นเองนะคะและเราก็จะไม่กลัวสิ่งใดค่ะแม้ว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรแม้ว่าเราจะไม่มีกินแค่ไหนแต่เราจะเชื่อว่าพระเจ้านั้นจะทรงเลี้ยงดูชีวิตของเราเมื่อเราไว้วางใจในพระเจ้าพระเจ้าจะยืนยันเลยเหมือนในพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อที่26ได้กล่าวว่าจงดูนกทั้งหลายบนฟ้าพวกมันไม่ได้หว่านไม่ได้เกี่ยวไม่ได้รวบรวมไว้ในยุ้งฉางแต่พระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงพวกมันไว้ท่านไม่ประเสริฐยิ่งกว่ามันหรือ แม้แต่นกในอากาศใช่ไหมคะแม้ว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยแต่พระเจ้าที่ทรงสร้างนกขึ้นมาพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะทรงเลี้ยงดูมันและเราล่ะคะที่พระเจ้าทรงสร้างเราขึ้นมาทรงสร้างเรามาเป็นพระฉายาของพระเจ้าทรงสร้างเรามาเป็นผลงานชิ้นเอกของพระเจ้านั้นแน่นอนค่ะพระเจ้าจะทรงเลี้ยงดูเราแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเพียงแค่เราวางใจในพระเจ้าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราค่ะ รักที่พอพระทัยพระเจ้าอย่างสุดท้ายนะคะประการที่5คือรักผู้รับใช้ของพระเจ้าค่ะรักผู้รับใช้ของพระเจ้าในข้อ7ได้กล่าวไว้ว่าจงระลึกถึงบรรดาผู้นำของพวกท่านผู้กล่าวพระวจนะของพระเจ้ากับพวกท่านจงพิจารณาดูผลบั้นปลายชีวิตของพวกเขาแล้วจงเลียนแบบความเชื่อของพวกเขาในข้อนี้ให้ความสำคัญกับผู้รับใช้ด้วยเช่นกันนะคะว่าเราจะต้องมีความรักกับผู้รับใช้ของพระเจ้าแม้บางครั้งเรามักจะมีความคาดหวังกับผู้รับใช้มากๆว่าผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้สิและหลายๆครั้งเราก็จะผิดหวังกับผู้รับใช้พระเจ้าอยู่เสมอๆแต่อยากหนุนใจเราทุกคนนะคะว่าผู้รับใช้พระเจ้าก็มีความผิดพลาดและเกิดความผิดพลาดได้เหมือนกับเราเช่นกันแต่พระธรรมตอนนี้ไม่ได้บอกให้เรานั้นเลียนแบบความเชื่อหรือเลียนแบบสิ่งที่ผู้รับใช้คนนั้นๆผิดพลาดหรือสิ่งนั้นๆที่ผู้รับใช้คนนั้นผิดพลาดไปแต่พระธรรมตอนนี้ได้พูดต่อว่าจงพิจารณาดูบั้นผลบั้นปลายชีวิตของเขาแล้วจงเลียนแบบความเชื่อของพวกเขาเพราะฉะนั้นแล้วให้เราเลียนแบบความเชื่อที่ถูกต้องของเขาหรือผลหรือชีวิตของเขาที่เกิดผลนะคะให้เราเลียนแบบส่วนนั้นและเราก็ต้องมีการแสดงความรักกับผู้รับใช้เหล่านั้นให้โอกาสเขาได้กลับใจแล้วก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงและเขาจะได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกันค่ะ ในข้อที่ 8 กล่าวไว้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวันนี้และวันนี้และตลอดไปเป็นนิจเป็นข้อสรุปให้กับเราได้เห็นว่าพระเยซูคริสต์นั้นเป็นภาพเปรียบเทียบให้เราเห็นว่าพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระองค์ยังทรงเหมือนเดิมทุกๆวันทุกๆเวลาดังนั้นแล้วแม้ว่าเราจะมีความรักกับพี่น้องในพระคริสต์แม้ว่าเราจะมีความรักกับเพื่อนบ้านแม้ว่าเราจะมีความรักกับครอบครัวแม้ว่าเราจะรักพระเจ้ามากกว่าเงินทองหรือแม้ว่าเราจะรักผู้รับใช้พระเจ้าอยากจะให้เราแสดงความรักออกมาอย่างสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกับพระเยซูคริสต์ค่ะที่เป็นเหมือนเดิมทั้งวันนี้วันนี้และตลอดไปเป็นนิจดังนั้นแล้วเมื่อเรามีความรักแบบนี้เราจะมีความรักที่พอพระทัยพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ